เข้าสู่ช่วง Better Life by TQM นะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันกับการปรับตัวของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้โควิด สิบเก้า ทำให้รูปแบบการใช้ชีวิตของคนเปลี่ยนไปนะฮะ รูปแบบการทำธุรกิจของบริษัทก็ต้องเปลี่ยนไปเช่นกัน เดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยกับความเคลื่อนไหวและการปรับตัวของ TQM นะครับ ล่าสุดครับหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคก็เริ่มเปลี่ยนไป มีลักษณะการใช้เงินการซื้อหาซื้อสินค้าที่ปรับจากเดิมนะครับ ล่าสุดครับ ดรอัญชลิน พรรณนิภา ประธานกรรมการบริษัท TQM คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน บอกว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตของผู้คนทั่วโลก ส่งผลให้ภาคธุรกิจนะครับต้องเร่งวางกลยุทธ์ให้ตอบโจทย์วิถีชีวิตใหม่ หรือว่า New Normal ครับเพื่อเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจด้วย โดยทาง TQM นะครับก็ประเมิน New Normal ไว้มีด้วยกัน สาม ด้าน ได้แก่เรื่องของการใช้ชีวิตผ่านระบบดิจิทัลมากขึ้นนะครับหรือว่า Digital is a new life ครับ เรื่องที่ สอง ก็คือการให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้นนะครับหรือว่า Health Conscious แล้วก็การดำเนินชีวิตรูปแบบใหม่ๆ หรือว่า New Ways of Living นะครับซึ่งจะส่งผลให้ธุรกิจประกันผู้บริโภคจะหันมาซื้อประกันผ่านออนไลน์มากขึ้นด้วย และธุรกิจนะครับที่จะต้องมีการปรับตัวเนี่ยก็จะเห็นว่าผู้บริโภคจะหันมาสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นสวัสดิการคุ้มครองตัวเองในช่วงนี้ และเพื่อเป็นการเตรียมตัวรับมือนะครับกับทั้งโรคใหม่แล้วก็โรคเก่านะครับรูปแบบการทำงานของพนักงานประจำเนี่ยจากเดิมที่เคยทำงานกันได้อย่างมั่นคงตอนนี้หลายคนก็กลับมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วนะครับ ทางด้านดรณภัสนันท์ พรรณนิภาครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ TQM ก็บอกว่าบริษัทนะครับได้มีการปรับตัวพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อตอบโจทย์ New Normal โดยล่าสุดก็ได้มีการพัฒนางานขายแล้วก็งานบริการใหม่ๆ ที่เรียกว่า TQM ยี่สิบสี่ Smart Service นะครับบน ไลน์ TQM Insurance Broker แบบ Real Time ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นช่องทางที่ผู้บริโภคสามารถเข้าไปใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดนะครับ เป็นบริการที่ผสมผสานงานออฟไลน์และก็ออนไลน์เข้ามาไว้ด้วยกัน โดยลูกค้านะครับสามารถเลือกได้ว่าอยากจะคุยกับคนจริงๆ อยากจะคุยกับบอทนะฮะหุ่นยนต์ หรือว่าอยากจะโทรคุยกับพนักงานก็ได้ ซึ่ง TQM เนี่ยก็มีพนักงานรอรับสายอยู่นะครับถึง สองพัน กว่าคนเลยทีเดียว พร้อมกับช่องทางนะครับในการชำระเงินทั้งแบบเงินสดบัตรเครดิตนะฮะรวมไปถึงบริการหลังการขายในทุกรูปแบบทุกเวลาที่ต้องการเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ TQM นะครับหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ได้เช่นกัน หรือว่าโทรสอบถามได้ครับที่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ครับ เดี๋ยวเราไปพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนที่หาโอกาสหาจังหวะในการปรับพอร์ตการลงทุนอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันกับมุมมองของผู้จัดการกองทุนว่าจะมีคำแนะนำในการจัดพอร์ตช่วงนี้อย่างไร ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ